สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับยี่สิบสี่นะฮะ โอ้ว่าไปมันก็ไวแล้วนะ พรุ่งนี้คริสต์มาสใช่ไหมฮะ สมัยก่อนผมอยู่ตอนประถมมัธยมผมอยู่โรงเรียนคริสต์นะฮะ ก็โอ้โหช่วงคริสต์มาสนี่สนุกนะฮะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมของโรงเรียนกิจกรรมของห้องนะฮะแล้วก็มีการทานเลี้ยงทานเลี้ยงก็คือ ก็ต้องมาโหวตกันนะฮะว่า มื้อคริสต์มาสนี้นะฮะจะทานอะไรกันบ้างก็มีกี่เมนูก็ว่าไปแล้วบ้านใครที่พอคุณพ่อคุณแม่ เป็นร้านข้าวแกงเป็นร้านอาหารอ่ะเขาก็ไปสั่งอาหารมากี่หม้อก็ว่ากันไปนะฮะร้านใครที่รู้จักขนมก็ไปติดต่อขนมมา แล้วก็มารวมกันแล้วก็มีของขวัญ ที่มาจับสลากกันอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเนี่ยมีกิจกรรมจำได้เลยสมัยก่อนนะฮะก็สนุกดีนะฮะ แล้วทีนี้ครับในช่วงวันนี้ฮะไม่มีเรื่องงามยามดีนะ ทำกิจกรรมอะไรส่วนตัวหรือกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญก็ ถือว่า มันก็เป็นวันที่กลางๆนะฮะไม่ดีไม่เด่นแล้วก็ไม่แย่ ทำโดยทั่วไปหรือกิจกรรมทั่วไปก็พอได้อยู่นะฮะ นี่เมื่อ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะเรียกว่าวันเหมายัน คือวันที่ กลางคืนยาวนานที่สุดนะฮะเพื่อนๆพอจำได้ไหม วันอาทิตย์นะฮะกลางคืนยาวนานที่สุดนะฮะคนก็จะนอนหลับสบายเลยถ้าแต่มันก็จะมืดไวนะฮะแล้วหลังจากเหมายันนะครับ ก็จะยี่สิบเอ็ดนะฮะวันเหมายัน แล้วหลังจากนั้นยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อย่างอะไรช่วงนี้นะฮะแล้วหลังจากนี้ไป กลางคืนที่ยาวนานที่สุดก็จะค่อยๆเถิบเถิบเถิบมานะฮะ จากสมมุติว่ามืดแปดชั่วโมง ก็เหลือเป็นมืดเจ็ดชั่วโมงห้าสิบ เจ็ดชั่วโมงสี่สิบ เจ็ดชั่วโมงสามสิบอะไรเงี้ยนะมันก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยฮะจนสังเกตมาช่วง พอเข้า ช่วงหน้าร้อนนะฮะ กลางวันก็ยาว หกโมงยังสว่างเลย หกโมงครึ่งก็ยังสว่างจ้าเลยนะเนี่ยฮะกลางคืนก็สั้นลงนะครับนี่เขาถึงให้ ราศีแรกๆของจักรราศีเขาเรียกราศีที่ศูนย์นะคือราศีเมษนะฮะเพราะมันเป็น ช่วงเวลาที่โลกเราความร้อนร้อนแรงที่สุดนะฮะเขาเชื่อว่าความร้อนหรือพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเทพอันดับหนึ่งหรือเป็นเทพแห่งความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้น ยามใดที่ หรือช่วงเวลาใดที่ ดวงอาทิตย์ร้อนแรงที่สุด หรือราศีใดที่ ดวงอาทิตย์มีความเข้มข้นเข้มแข็งที่สุดนะฮะนั่นแหละเขาก็ให้เป็นราศีแรกเลยกัน คนจะได้ทำมาหากิน จะเข้าป่าล่าสัตว์หรือภัยต่างๆช่วงกลางคืน มันก็สั้นกว่าในช่วงหน้าหนาวถูกไหมฮะหน้าหนาวนี่มืดไวนะครับยิ่งสมัยโบราณเนี่ยมันไม่ได้มี เรื่องของไฟฟ้านะฮะฉะนั้นภัยจากสัตว์ภัยจากอะไรก็ตามการรบหรือว่าเผ่าอื่นที่อยู่ข้างเคียงบางทีเขาก็มารบตอนฟ้ามืดนะฮะฉะนั้นพอพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันมีภัยเยอะเขาก็เลยว่า ยังไม่ค่อยนับเป็นราศีแรกๆนะฮะเอาราศีที่มัน เราสามารถควบคุมสถานการณ์ควบคุม การเพาะปลูกควบคุมหลายๆอย่างนะฮะได้ดีที่สุดก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นราศีแรกนะฮะเป็นหนึ่งในเหตุผลนะไม่ใช่เป็นราไม่ใช่เป็นเหตุผลหลักแต่ว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นที่เขาเลือกราศีเมษเป็นราศี ราศีที่ศูนย์นะฮะราศีพฤษภเป็นราศีที่หนึ่งไงนะอ่า โอเคนะฮะเอามาดูต่อเรื่องของเลขราศีมงคลนะครับมีตรงนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลขเจ็ดนะครับเลขต่อมาคือเลขสี่นะฮะเลขต่อมาคือเลขสองนะครับเลขสุดท้ายคือเลขเก้านะฮะ เลขที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้คือเลขสามนะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีม่วงนะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะ สีต่อมาคือ สี น้ำตาลนะฮะสีสุดท้ายคือสีเทาครับแล้วก็สีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้คือสีชมพูนะฮะ ทิศทางซ้ายขวาวันนี้เลือกฝั่งซ้ายนะครับหรือทิศทางบนล่างจะต้องเลือกเลือกด้านล่างนะฮะซ้ายแล้วก็ด้านล่างนะครับประมาณนี้นะครับ มีคลิปนะฮะอันนี้มันก็เป็นคลิปที่แบบสามราศี ดวงเสน่ห์แรงนะฮะดวงเสน่ห์แรงก็คือปีสองห้าหกเก้าคือปีหน้าฮะ คนเคยรักเคยเจ็บ จะเข้ามานะฮะ ก็ถ้าฟังง่ายๆคือถ้าสมัยก่อนเขาก็พูดง่ายๆนะเขาจะไม่แบบเลี่ยงภาษานะยุคปัจจุบันก็เลี่ยงภาษาเยอะ สมัยก่อนก็เรียกว่า ดวงพ่อไม้แม่ไม้ จะเข้ามานะครับอืมจะเข้ามาชอบหรือเข้ามาจีบหรือบางทีเราจะไปถูกจริต คนที่เคยช้ำรักมาก่อนเคยมีประสบการณ์ชีวิตคู่มาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยนะอ่าจะเข้ามานะฮะมีสามราศี ราศีอะไรบ้างก็ลองเข้าไปดูแต่ว่าสำคัญคือเพื่อนรู้ไหมว่า เหตุการณ์ที่เข้ามาเข้ามาอย่างไร ลักษณะคนที่เข้ามาเข้ามาแบบไหน มันจะเรียงเข้าข้อเลย ลักษณะนิสัยใจคอรูปแบบรูปฐานหน้าตาหรือลักษณะการเข้ามาเข้ามาในรูปแบบไหนเราจะได้โอ้เตรียมการ ให้ทันเตรียมการให้พร้อมอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ครับคือสิ่งที่ จะเกิดนะครับอืม ก็ลองดูนะจริงๆนะเพื่อนรู้ว่าดวงบางคนเนี่ยก็ถูกจริตกับคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับถูกจริตคือไม่ใช่ ว่าแบบเพิ่งมีคู่นะหรือว่าแบบกำลังมีคู่นะเพียงแต่ว่าถูกจริตในมุมที่ชอบคนที่มีประสบการณ์เรื่องความรักนะฮะไม่รู้เพื่อนชอบไหมนะฮะเพราะว่าบางคนเขาแบบ ก็บอกคบเด็กแล้วเหนื่อยอ่าแต่คนบอกคบเด็กแล้วมันชุ่มฉ่ำแล้วแต่อารมณ์นะบางคนบอกคบคนที่อายุมากกว่าแล้วรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์เขาสอนเราสั่งเขาคุมเกมหรือว่าเขาเป็นผู้นำเราได้นะแต่บางคนบอกโอ้คนอายุมากกว่า จู้จี้ขี้บ่นนะฮะ ขี้ดำหน้ารำคาญอะไรกันนะชอบสอนนะฮะแล้วก็เผด็จการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งที่ก็มีนะฮะแต่บางคนผู้ใหญ่บางคนก็มีความเมตตานะฮะรูปอร่วยก็มีนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ เมื่อชอบคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะฮะ ถ้าถ้าให้เลือกนะถ้าแบบตอนนี้เรา โสดนะเรื่องสมมติว่าเรายังไม่มีคู่นะ ถ้าสเปคในใจนะฮะเคยมีสเปคในใจไหม ไปให้แบบ ชอบคนอายุมากกว่า คนที่อายุมากกว่าเข้ามาเออรู้สึกดีอบอุ่น หรือชอบคนอายุน้อยกว่ารู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกคุยแล้วมันแบบมัน แม่ทำให้หัวใจเราฟูนะหัวใจเราก็ชุ่มฉ่ำนะมีอะไรที่แบบเออตื่นเต้นได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยบางคนเขา ชอบคนละอย่างกันนะฮะเพื่อนชอบ อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า ชอบมากกว่ากดหนึ่ง ชอบคนอายุน้อยกว่า กดเก้าอ่าจะได้ไม่ต้องเขียนมากกว่าน้อยกว่ามันยาวนะฮะ ชอบคนที่สวหรืออายุมากกว่าหนึ่งถ้าอายุน้อยกว่า เก้านะฮะ โอเคนะฮะอยู่รู้หนึ่งหรือเก้ามากกว่ากัน <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็ แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เรื่องงามอย่างนี้มีวันนี้ดาวพระจันทร์เขายังอยู่ในตำแหน่งเป็นประอยู่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์นะพระจันทร์คือจิตใจ โคจรเป็นประคือมันจิตใจมัน หวงเหวงนะฮะง่ายๆคือ บางที ช่วงวันนี้อารมณ์อยู่ๆก็หดหู่ หรือว่าช่วงวันสองวันนี้รู้สึกว่าน้อยใจ หรือว่ารู้สึกแบบเซนซิทีฟรู้สึกว่าแบบเหมือนกับเจอคำพูดแล้วมันกระทบใจเราง่ายนี่ครับมันจะมีอารมณ์ของความรู้สึกที่ เรียกว่าใจอ่อน หรือ ง่ายๆคือขี้สงสารนะฮะบางทีมันจะมีอารมณ์แบบนี้เพื่อนๆเคยเจอไหม อยู่ๆก็อารมณ์หดหู่ก็มีนะเนี่ยฉะนั้นวันนี้ต้องหนักแน่นมั่นคงทำหน้าที่ของเราไปใครพูดอะไรต่อว่าอะไรเราอย่าไปใส่ใจอะไรที่เข้ามาช่วงนี้พยายามแข็งแกร่งไว้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายอีกแหละนะฮะไปเจอ ดาวเสาร์กับดาวราหูนะฮะ คราวนี้นะครับดาวเสาร์กับราหูเดี๋ยวเจอดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกความลับเปิดเผยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆก็จะได้ยินว่า ช่วงนี้ระวังความลับเปิดเผยช่วง สองสาม วันนี้นะฮะอ่าก็คือตั้งแต่พฤหัสศุกร์หรือเสาร์นะหรือพฤหัสศุกร์นะฮะระวังความลับเปิดเผยหรือใครที่มี เรื่องอะไรที่ปิดบังอำพรางระวังจะเปิดเผยออกมานะหรือว่ามันเป็นช่วงเหมาะนะฮะช่วงพฤหัสศุกร์เกี่ยวกับการตามงานตามหาข้อมูลตามเรื่องต่างๆที่เราอยากรู้อะไรมันก็ใช้ประโยชน์ได้อันนี้เดี๋ยวเราจะได้ยินพวกนี้ที่ผมจะพูดนะแต่วันนี้ ระวังเรื่องของอารมณ์ช่วงนี้นะ หดหู่นะพยายามใจคอเข้มแข็งนะฮะใจคอนิ่งนะฮะหรือว่าพยายามเบิกบานไว้นะฮะอย่าคิดมากนะฮะจริงคนเรามาจากความคิดมากนะ อารมณ์ต่างๆนะฮะบางทีคิดไม่ค่อยดีอารมณ์ไม่ค่อยดีมันก็จะมาความมาจากความคิดนะฮะพยายาม ถ้าอารมณ์เริ่มไปทางไหนที่เรารู้สึกว่าเอออารมณ์นี้มันไม่ดีต่ออารมณ์หรือความรู้สึกเลยเราไม่ชอบเลย รีบตัดความคิดเริ่มจะคิดมากรีบตัดความคิดไปทำอย่างอื่นซะนะฮะเบี่ยงเบนความสนใจ ไปทำอย่างอื่นซะไปคิดอย่างอื่นซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับต่อมานี้นะเพื่อนๆครับก็เรื่องนี้ก็ผมก็ทิ้งไว้ใต้ คลิปนี้เสมอนะฮะ โอเคฮะเพื่อนๆครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะครับในทุก มิตินะฮะเออบางทีเข้ามาทัก message เดี๋ยวก็มีนะฮะแต่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ได้ดูดวงเรียกว่าหลายคนแล้วนะเพื่อนๆเขียนมา ขอดูดวงนะฮะผมก็ ตอบบ้างถ้าได้อ่านจะตอบนะฮะแต่ถ้า วันหนึ่งจะมีคอม message เยอะนะฮะก็เลยอ่านบางท่านได้แต่ท่านที่ไม่ได้อ่านก็ต้องขออนุญาตนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เจอกันขอบคุณนะฮะที่ ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับมาเป็น member ฮะขอบคุณมากครับดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกธนูฮะเริ่มที่ตุลนะฮะวันนี้มุมดาวดวงเด่นเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาเออเผื่อเพื่อนๆยังต้อง เคลียร์เรื่องสำคัญหรือจำเป็นต้องทำอะไรซึ่งสำคัญนะแต่เพื่อนๆครับวันนี้มันจะมีปัญหา ที่เราต้องแก้ด่วนนะครับรวมถึงปัญหาของของคนอื่น ที่เราต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาด่วนเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันจะเป็น ช่วงที่แบบเออต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องเร่งหรือต้องจัดการปัญหาให้ไวนะครับ เรียงลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังแล้วเวลามันจะเหลือ แต่สำคัญครับในช่วงนี้ช่วยเหลือใครต้องดูดีๆนะฮะบางเรื่องอาจจะช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนเออต้องระวังด้วยนะครับ ข้อดีในระยะนี้คือการเดินทางเผื่อต้องเดินทางไปไหนที่สำคัญสำคัญนะฮะก็สามารถเดินทางได้ หรือทำกิจกรรมเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวที่เด่น แล้วก็การทำอะไรในระยะนี้ ข้อดีคือเราสามารถจะ ลงมือนะฮะในการทำเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะผมก็เลยว่าโอเคเพื่อนๆครับ ระยะนี้ถ้าเรา ไม่ได้คิดอะไรนะฮะเออก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องต่างๆที่ เราทำได้ก็ให้รีบทำนะฮะ บางทีเรื่องอันนี้คือเรื่องส่วนตัวนะเออพวกภารกิจเรื่องการงานเราเราคุยจบแล้ว แต่ภารกิจส่วนตัวบางทีมีเรื่องอะไรที่แบบเอออยากทำเป็นพิเศษอยากคุยเป็นพิเศษหรืออยาก พบเจอใครเป็นพิเศษก็นัดหมายนะฮะหรือว่ามีโปรแกรมอะไรที่ เราอยากทำรีบเคลียร์รีบลงมือรีบจัดการนะฮะข้อดีในวันนี้คือเรื่องเงินทองมีข่าวดีในการซื้อของ โดยของที่ดีราคาที่พึงพอใจ โอกาสที่จะ มีรายรับพิเศษก็เข้ามานะฮะแล้วก็การแก้ปัญหาเรื่องสำคัญต่างๆนานาก็ถือว่าสำเร็จนะครับจังหวะดาวไม่เสียหาย ฉะนั้นช่วงนี้เรื่องของเงินทองหมุนได้ได้ซื้อของถูกใจอาจจะมีเงินรายรับพิเศษ บางคนอาจจะมีข่าวคราวดีๆให้ชื่นใจเรื่องของเงินทองนะฮะจริงๆซื้อของได้ของที่ดีราคาพึงพอใจมันก็ happy นะส่วนการค้าขายหรืองานสวิตบริการนะฮะวันนี้ผลลัพธ์ดี มีลูกค้าใหม่ๆมา ลูกค้าเก่าๆเออจริงก็เข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแล ลูกค้าดีๆดึงดูดความสนใจให้เต็มที่นะครับแล้วก็ประการสำคัญระยะนี้ เรื่องของสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอให้ในวัยสวครับกรดไหลย้อน แล้วก็อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับความรักคนโสดช่วงนี้แบบโสดนี่ เสน่ห์แรงนะฮะคุยกับใครคนชอบนะฮะมีโอกาสคุยแล้วมาแบบ คุยได้คล่อง คล่อง วาจานะฮะเออคุยแล้วมันสบายใจขึ้นนะส่วนคนที่มีคุยแฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะ มีเรื่องอะไรพึ่งพาอาศัยไว้วานให้แฟนช่วยหรือแม้แต่เพื่อแฟนมีปัญหาเราสามารถช่วยเหลือก็ได้ ดาวความรักก็ถือว่าน่าพอใจมุมดาวเรื่องของ สุขภาพร่างกายฮะช่วงนี้ระวังปวดหัวอีกอย่างหนึ่งผมห่วงอย่างนึงคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อย เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ทำให้เราชื่นใจ หรืออาจจะไปดื้อๆดึงๆหรือว่าแก่นบ้างหรือดื้อเงียบบ้างนี่เรื่องปกตินะครับแต่โดยรวมก็ยังถือว่ามีเรื่องให้น่าชื่นใจนะครับต่อมาชาวราศี พิจิกนะครับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานหรือปัญหาคาใจอึดอัดใจอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจนะฮะช่วงนี้ดาวมันเรียกว่าดีนะครับในเรื่องของ การทำเรื่องสำคัญต่างๆ เพื่อนๆนะฮะในระยะนี้ บางทีเราอาจจะต้องเร่งรีบสปีดงานเร่งรีบ ที่จะเคลียร์ปัญหาเร่งรีบที่จะจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะเพราะว่า ดูทรงแล้วค่อนข้างจะ มีอะไรที่มันเร่งด่วนนะครับอะไรที่มันต้องร้อนรนอะไรที่มันลกๆได้นะฮะผมก็เลยดูโอเคเพื่อนช่วงนี้พยายาม สปีดงานจัดการเรื่องสำคัญหรือว่าเคลียร์เรื่องที่ เราต้องรีบให้ไวนะครับข้อดีในระยะนี้ คือถ้า มีเรื่องไม่สบายใจ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออก ถ้ามีเรื่องที่อึดอัดใจอ่ามันจะมีถ้าเรียกว่าพอจะมีปัญหามีมีตัวช่วยในการแก้ปัญหานะครับ โดยสรุปนะฮะวันนี้เรื่องของงานพยายามรีบเร่งแต่มีเรื่องอะไรที่มันด่วนๆฉับพลันเข้ามาแล้วเราค่อยแก้ปัญหาจบได้ที่ด้วยดีนะฮะ สังเกตได้ว่าวันนี้อย่าเสียสมาธินะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินครับช่วงนี้มีการได้ซื้อของถูกใจหรือว่าพอจะหมุนเงินได้นะฮะมีโอกาสที่มีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะฮะ การทำงานเชิงรุกเด่นถ้าเป็นไปได้ถ้าจำเป็นต้อง ใช้อะไรที่เกี่ยวกับงานหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็รีบเร่งผมเน้นความเร็วนะครับความละเอียดก็กลางๆนะฮะแล้วก็เงินทองช่วงนี้มันมี เรียกว่าอยากซื้อของอะไรสำคัญจะได้ซื้ออ่าหรือว่าจำเป็นต้องใช้เงินมีข่าวดีเรื่องเงินทองแล้วกันนะฮะ ซื้อของดีราคาพึงพอใจก็ได้นะฮะใครค้าขายวันนี้ขายดีครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษ ลูกค้าเก่าๆเข้ามาให้ชื่นใจนะฮะ เรียกว่ากระตุ้นยอดขายพอได้อยู่นะอาจจะไม่แบบโอ้โหตัวเลขสูงมากมายแต่ว่า พอจะหมุนช็อปใช้ได้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ช่วงนี้พยายามความรักคนโสดต้อง ระมัดระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีเรื่องให้ชื่นใจพึ่งพาอาศัยได้หรือแฟนให้ข่าวดีหรือบางทีไหว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญได้นะฮะดวงแฟนก็ยังเสริมดวงเรานะครับบางทีเขาเดือดร้อน เราก็ยังสามารถช่วยเหลือเขาได้พิจิกไม่ใช่มนุษย์ที่ต้องรอให้ใครมาช่วยนะฮะบางทีเรา มีเรื่องอะไรก็สามารถช่วยเหลือเขาได้นะฮะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะเจ็บคอที่ในวัยสวครับ การปวดหลังคอบ่าไหล่กดไหลย้อนนะฮะไม่ค่อยสบายสบายตัวรองอาหารทำให้ป่วย ประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับถ้าเกี่ยวพันกับคนนะฮะช่วงนี้ระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ระวังมีปัญหาป่วยไม่สบายหรือมีเรื่องอึดอัดใจฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแลให้กำลังใจหรือว่าคอยตามติดนิดหนึ่งคอยสังเกตการนิดหนึ่งนะฮะรวมถึงเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโหงวเฮ้งเด่นไปหน้า เน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมชาวพิจิกในช่วงนี้มุมดาวยังพอโฟกัสเรื่องเงินในท้ายที่สุดได้นะฮะถ้ามีเรื่องเดือดร้อนหรือไม่สบายใจเรื่องเงินทองสำเร็จก็เผื่อจะมีการเดินทางระยะสั้นในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับชาวราศีธนูครับ วันนี้กิจกรรมภารกิจงานเด่นฮะเคลียร์แก้ปัญหาสำคัญได้ อะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่กังวลใจอะไรที่ทุกข์ใจนะฮะข้อดีคือมันจะมีตัวช่วยทันเวลาข้อดีคือการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ข้อดีคือการจัดการงานเชิงรุกถือว่าน่าพอใจ เออว่าไปนะครับในระยะนี้ชาวธนูช่วงนี้อย่างที่พูดเหมือนเมื่อวานนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องเร่งรีบ หรือ speed งาน speed หลายๆอย่างนะฮะมันก็จะเหมือนกับจะ วิ่งไม่หยุดสักทีนะฮะมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่าอย่างน้อย ผลลัพธ์ผลงานต่างๆก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบหกนะฮะดาวพุธย้าย มาให้คุณเต็มที่นะบางทีอาจจะ มีเรื่องสำคัญสำคัญที่เราทำและสำเร็จนะฮะระยะนี้ มุมดาวเด่นเรื่องของ ผลงานที่ทำการแก้ปัญหาเรื่องดีๆง่ายผู้ใหญ่เมตตา มีการเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จ ใครที่มีปัญหาเรื่องของเงินทองช่วงนี้มันมีรายจ่ายจุกจิกเยอะนะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงอย่างที่มองไม่เห็น รายจ่ายฉับพลันนะฮะก็มีเข้ามาด้วยอะไรที่ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อผมก็เน้นย้ำครับเบรกเบรกเบาๆนิดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยถึงไม่ได้ เจออะไรที่อยากซื้อแต่มันจะมีไฟบังคับในการที่ต้องช็อปต้องใช้อะไรพิเศษ ขึ้นมาในช่วงนี้เองนะฮะก็เตรียมความพร้อมนิดนึงคือมี รายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันแน่ๆนะครับแล้วก็แต่ว่าหมุนทันนะ มุมดาวต่อมาครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะแล้วก็เจ็บคอที่ในวัยสวครับ การปวดหลังข้อบ่าไหล่กดไหลย้อนนะฮะ แล้วก็มุมดาวระยะเนี้ย มันมีดวงเกี่ยวกับคนนะครับระยะนี้จะมี เรื่องคนที่ทำให้เรา อารมณ์ไม่ดีนะฮะก็ใจเย็นๆหนักแน่นนะใครค้าขายวันนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษมีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ ระยะนี้ต้องพยายาม เน้นย้ำนะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกเบรกเบาๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับว่าช่วงปลายปีนะฮะหรือต้นปีรายจ่าย ด่วนๆฉุกเฉินมันยังมีเข้ามาอีกนะฮะแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับ การแก้ปัญหาเรื่องสำคัญก็ถือว่าน่าพอใจ เพื่อนๆนะครับในระยะนี้นะฮะ เรา ถ้าเรามีเรื่องที่จำเป็นต้อง ขอคำปรึกษาจากใครนะฮะก็เรียกว่าหาคนที่เราพอจะคุยได้ หรือผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพและศรัทธา ปรึกษาได้นะฮะความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักยังเด่นอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ เจอบ้างไม่เจอบ้างหรือเป็นเหตุให้เราต้อง ไปช่วยเหลือนะฮะกับคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีหน่อยคือมีเรื่องให้ชื่นใจ ก็อาจจะมี โลกส่วนตัวสูงนะฮะเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็อย่าไป ซีเรียสมากนะครับแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับ เรื่องของ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะท่านในวัยสวครับพยายาม ดูแลเรื่องการพักผ่อนนอนให้พอแล้วก็ระวังโรคประจำตัวนะครับข้อดีจริงๆอย่างที่บอกฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับ มีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจให้ท่านเพื่อนครับสวัสดีครับ